สวัสดีครับช่องเชฟพงฟินแลนด์นะครับวันนี้ จะพาชมบรรยากาศที่ ฟินแลนด์นะครับเฮลซิงกิครับก่อนที่ จะ เข้าสู่เทศกาลปีใหม่ครับ บรรยากาศค่ำจะ มี นี่ครับผู้คนก็ยังเดินกัน หนาตาครับ แต่ว่า ปีนี้ในเมืองจะไม่มีการจัดงานนะครับ งานเขาดาวจะไม่มี การจัด จะมีก็แต่ในออนไลน์ครับ คอนเสิร์ตออนไลน์ครับ คอนเสิร์ต ที่จัดกลางแจ้งไม่มีนะครับคืนนี้ บรรยากาศในเมืองครับช่วง สี่ทุ่มครับอีกประมาณ สองชั่วโมงก็จะย่างเข้าสู่ ปีใหม่ครับ ที่นี่ก็ ล็อกดาวน์อยู่นะครับล็อกดาวน์บาร์นะครับบาร์ปิดหมดครับ เวลานี้จะไม่มี บาร์ปิดหมดครับไม่มีบาร์เปิดครับ นี่ครับบรรยากาศในเมืองก็จะมี ผู้คนประปรายเดินครับ จะพาไปชมที่โบสถ์ขาวครับ โบสถ์ขาวจะอยู่ทางนู้นครับ สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม ตามไปเลยครับ ครับสำหรับบรรยากาศคืนนี้ครับ ก่อน บรรยากาศก่อนปีใหม่ครับที่ เฮลซิงกิฟินแลนด์นะครับ วันนี้ก็มีหิมะตกประปรายครับ อุณหภูมิ ลบสององศาครับ นี่ครับบรรยากาศ โบสถ์ขาวครับ ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าคือโบสถ์ขาวครับ แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม ของฟินแลนด์ครับ สถานที่เช็คอินครับ โบสถ์ขาวสมัย รัสเซียครับ สมัยโซเวียตครับ นี่ครับก็จะมีตำรวจ คืออยู่ในท่ามกลางสถานการณ์ล็อกดาวน์นะครับที่นี่ บาร์ร้านอาหารก็ปิดแล้วครับ บาร์ปิดตั้งแต่หกโมงเย็นครับ การจุดพลุก็จะมี จุดกันเองครับประชาชนจุดกันเองครับ งานเป็นทางการของ ของในเมืองจะไม่มีการจัดงานนะครับ จะมีจัดก็แต่ทางออนไลน์ครับ นี่ครับ ปกติที่นี่ก็จะเป็นแลนด์มาร์คยอดนิยมครับ นี่ครับรอบๆ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ สี่ทุ่มกว่าๆครับ คนก็มารอดู การจุดพลุครับ จุดพลุในที่นี้ก็คืออนำกันมาเองครับจุดกันเองครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก ประมาณยี่สิบนาทีครับ จะถึง เวลา ปีใหม่ครับ อีกยี่สิบนาที จะเป็นเวลา ปีใหม่ของอีกวันครับย่างเข้าสู่ปีใหม่ครับวันที่หนึ่งมกราคม สองพันยี่สิบสองครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โบสถ์ขาวครับฟินแลนด์ครับเฮลซิงกิครับ นี่ครับบรรยากาศใกล้เวลาเขาดาว คนก็จะเริ่มมารวมตัวกันเยอะครับ นี่ครับ ท่ามกลางสถานการณ์โควิด เชื้อ โอไมครอนนะครับ แต่ว่าบาร์บาร์ก็จะล็อกดาวน์นะครับแต่ว่าด้านนอกก็จะ ปล่อยนะครับด้านนอกก็จะ ถือว่ารวมตัวกันได้ครับ ร้านอาหารก็จะปิด บริการ ตั้งแต่หกโมงเย็นครับบาร์ร้านอาหาร เนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาดูแล ปกติบริเวณนี้ก็จะมี งานคอนเสิร์ตนะครับแต่ว่าปีนี้ก็จะงด แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ห้าม ไม่ได้ห้ามประชาชนมาเขาดาวที่นี่นะครับ นี่ครับอีกไม่นาน ก็จะ เป็นเวลาของวันใหม่แล้วครับ นี่ครับพาเดินดูบรรยากาศ ท่ามกลาง หิมะตกนะครับวันนี้อุณหภูมิติดลบ สององศาครับ นี่ครับผู้คนเริ่มมาหนาตากันแล้วครับ ใจกลางเมืองเฮลซิงกินะครับผม ผู้คนก็จะมารวมตัว นับถอยหลัง เข้าสู่วันปีใหม่นะครับ เรามารอดูกันเลยครับ นี่ครับจะเป็นด้านบน คนก็ไปยืนรอ เดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบนครับ นี่ครับบรรยากาศ อีกประมาณสิบนาทีครับสิบห้านาทีครับ ปีใหม่แล้วครับ ที่นี่ห้ามจุดนะครับ <coughs> จุดก็จะตำรวจมาล็อกครับ ที่นี่ตำรวจห้ามจุดนะครับ ห้ามจุดพลุครับ โบสถ์ขาวห้ามจุดพลุ ถ้าจุดปั๊บตำรวจก็จะ เข้ามาประกบเลยครับ อดดูเลยครับ ก็มีจุดกันประปรายครับ เทศกาลปีใหม่ก็ไม่รู้จะห้ามไปทำไมครับตำรวจก็ ไม่เข้าใจครับ เงียบเหงาครับโบสถ์ขาว นี่ครับบรรยากาศเฉลิมฉลองปีใหม่ครับ คนก็มาดูการจุดพลุครับแต่ว่าก็ พลุก็จะไม่มีเท่าไหร่ครับเพราะว่าในเมืองไม่ได้จัดครับ จะมีก็ประชาชนมาจุดกันเองครับ เนี่ยครับคนก็มารอดูครับก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ เที่ยงคืนสิบนาทีแล้วครับ เที่ยงคืนสิบนาที กลับดีกว่าครับ ไม่มีพลุครับในเมือง ก็ ปีใหม่ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับ ขอให้ ปราศจากการเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้รวยๆนะครับ โชคดีมีชัยนะครับช่องเชฟ พบกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับสำหรับ คลิปนี้ เนื่องในเทศกาลปีใหม่ครับ สวัสดีครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ